หนีบเลยเนาะ
เฮ้ยจะเอาน้องรวยมาเจิมไหมพี่เจน
มันงอนแล้ว
โดนหนีบหางอยู่
หรอ
ที่ผางอนเลยหมู
ใครทำอ่ะ
อะไรเห็นอันนี้แล้วไม่เห็นไง
รวยไหมมา รวย
หนีบใส่หางมัน
ถึงว่าเลยไปไกลเลยว่ะ
นี่มา นี่
ดูดิมันมองเองอ่ะถ้าเองเรียกมันมันจะมาก็ได้เลย
มานี่ มานี่
มุย
มาเนี่ยมาเนี่ย อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย มาเลย
เสื้อโพลีคละไซส์มาแล้วใครรอรีวิวคะโอ้โหพี่มาจนใกล้จะหมดแล้วเนี่ย มาจนใกล้จะหมดแล้วก็ยังบ่ได้เปิดเลยมันมืดวันนี้ก็เปิดให้เลย มาเลยพี่เจน
งอน
รู้ได้ไง เจรู้ได้ไง
อืม
งอน
งอมตรงไหนลูก
โดนหนีบหาง
งอนไม่งอน
ใครทำ
อะไรเลื่อนราวเราไม่เห็นมันนอนอยู่ข้างหลัง
เอาไปเอาแม่ไป อ่ะไปหาแม่ไป
สวยมาก
พุงใหญ่มากเลย
สวยไหม แต่เมื่อเช้าไงฉันก็มาละมาลี
ทำไมไม่เห็น
อืม
ไม่เห็น
เดินตาออกไรเลย
เว้น วีนฉ่ำเลย
ใคร ว่าใคร
เธอไปหนีบใส่หางมาเรีย
เหยียบ
เหยียบเลย
ร้องไง
ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่เห็น
แล้วมารีเป็นแมวที่น่าสงสารเนาะแล้วจะโดนตลอดเลยอะ
มารีโดน
เนี่ยหายไปเลย
แค่โดนละเอียดเหรอ
หายไปเลย
มุกเอง
หายไปไหนละมาลีอะ
มารีออกมายังอะไร
ตั้งแต่กลางวันละมาลี
มารี
นู่นไงอยู่แถวนู้นแหละ
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ลี ลีไอ้ลูก
ไอ้พวกกลัวพี่มือมันไม่กล้ามา
เฮ้ยช้างไปแล้วลูกช้างกลับแล้วลูก
กลัวมุก
แม่ไม่ตั้งใจ ก็ไม่เห็นแม่ไหลอยู่เนาะเดินไปเดินมาลูกมาลี
เขาอยากเข้ากล้องด้วยดิเธอใช่ไหม
เช้า
ออกช้างเหยียบ
แต่ก็
ช้างกลับบ้านแล้วลูก
ไม่เห็นจริง
นี่
เร็ว
นี่รวยดูไฟในนี้ ดูไป ดูโทรศัพท์ก่อนนะ รวยจะเห็นมันรวยอยู่ในกล้องไหมลูก เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นมารวยเห็นมารวยไหม รวยเห็นหนูไหมลูก นะเห็นไหมนี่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  เห็นไหมเห็นไหม หล่อไหม หล่อปะ
ๆ
ใคร อยู่ในกล้อง มันดูนะเว้ยดูดิ มันดูปะ
เห็นตัวเองเหรอลูก
เห็นตัวเอง เห็นตัวเองในกล้อง อ่ะรวยใช่ไหมลูก
มีความหล่อของตัวเองหรือยัง
สุดหล่อ
ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊า
ป๋ามาแล้ว
เฮ้ยวันนี้ได้เดินแล้วว่า
โอ้วันนี้ลูกชายฉันได้วิ่งแล้ว
เฮ้ยวันนี้สวยมากเลยอ่ะ
วันนี้ลูกชายฉันได้วิ่ง
รับเลยพี่
วันนี้ลูกชายฉันได้วิ่งแล้วจ้า
มาที่ใครถามหาเนี่ยจะมา นานๆได้มาทีนึงนะ
ช้านาน เรียกอะไรวะ ช้ามากเอ้ยช้านานมาก
สีมันแจ่มมากเลย
เบาหวิวเร็วหน่อยเบาหวิว
อุ๊ย
โอ้ยอยู่ไม่มา
อุ้ยไม่ไปแล้วอ่ะไม่ไป ช้างน้อย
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 วันนี้เจ๊เป็นพยานให้ได้นะแม่ค้าขายลูกชิ้น
เขาก็พูดแบบนี้ตลอดค่ะ ล่าสุดฉันไป
เวลาฉันไปคนเดียวเธอก็จะหาว่าฉันโกหกเขาไม่ได้พูด
เขาก็พูดแบบนี้ตลอดเธอรู้
จริง
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
อ๋อ โอนโอนโอนไปไหนเขาอย่างงี้
ไม่ใช่
น้องโอนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ คิดถึงฉันค่ะเขาก็เลยถามหาใช่ไหม
พี่
สีแจ่มว้าวจังเลยนี่
มาเลยนะ ใครรอรุ่นนี้นะ มาไม่เคย
โพโพลีชีฟองผ้าแบบ
พอ ผ้าบาง
เออแบบบางๆเนาะแบบผ้าดีอ่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยมาก เป็นสายเดียว
พ่อ
อ่ะเธอ ไม่ค่ะพ่อเหรอ งั้นลูกอ่ะ
พ่อครับมาเลย มาเลยพ่อเลย
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย รุ่นนี้ส่งให้ฟรีนะ
อ่ะใส่แล้วก็เปลี่ยนเพลง โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ย Y2K Y2K สุดจ้ะตัวนี้ โอ้ย
ดูเธอ
ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
เนาะ
อืม
ให้ผ้านอนด้วยกันก็ไปเอาไปนอนคนเดียว
เธอน่ะมันผิดที่แม่รู้ปะ
มันมีตัวเดียวอ่ะ
มีต้องสองผืนค่ะ
<laughs>
ก็รู้อยู่ค่ะ แล้วเธอนี่นะฉลาดมากเลย
ได้ปุ๊บวิ่งออก
เหรอ
วิ่ง
จากบ้านเลย
จริงเหรอ
วิ่งหนีเลย
เออ
วิ่งข้ามออกไปแบบเหมือนแบบ ไม่ยอม
ก็ติดได้ปกติก็ถึงได้ใส่ผ้าไว้สองผืนกระโปรง
แต่ได้
ให้ผืนเดียวไม่ให้อะไร
ก็ฉุนนั่นแหละ ฉุนน่ะ หยิบมาผืนเดียวอ่ะ ฉุน
คือดูมันดีแล้ว
ก็วิ่งออกไปเลย
เขาวิ่งหนีไปเลยแบบ
กลัวโดนแย่ง
กลัวเออรู้คงจะรู้อยู่แล้วแหละ
ไม่ทุกคนอย่าแย่งนะจะแย่งให้
แต่คัดได้เยอะอยู่นะ 320 ตัวเลยไหมเนี่ย
เออ เร็ว
มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเธอ
ยืนเลยเพราะว่าเต็มตักฉัน ไม่สามารถขยับตัวได้แล้วตอนนี้
เธอต้องโชว์สายเดี่ยวให้ฉันนะเนี่ยสวยมาก แม่จับเสร็จ พี่แม่หันพัดลม กระโปรงไม่มีเลยคุณพี่กระโปรงไม่มีเลยจ้าสวัสดีทุกคนนะตัวไหนแรก
ไม่ถูกว่า มีเยอะมากไม่จำกัด
นี่มันผูกอะไรกันทางไหนเนี่ยพี่ โอ้โห ยังไม่รับรีวิวกันอีกหรอต้นทุน10 บาท นี่เหรอ นี่เข้าพวกกันเหรอ
เออลายอย่างนั้นก็มีแค่นั้นแหละสองตัว
ไปละไปละโหไม่ได้ออกนาน ไม่ได้ออกนานคึก
นี่นะของทำเลิกงานนะ ไม่กล้ากลับบ้าน
<laughs>
จอด
เวลานี่ด้วย
จอดรออยู่หน้าที่ร้านมัน
เนี่ยได้มาไปออกถึงตอน
ขึ้นลงลงเลย
ใครรับรีวิวแจ้งได้นะพี่นะ เดี๋ยวใครดูให้ว่าลูกหนึ่งได้กี่ตัว
มีคนที่ ไปเรื่อย
300นะ300บวกลบเพื่อจำได้
320เลยเธอ
สวยสวย
ต้นทุน9 บาท รอก่อนพี่เมย์ไปไอ สวยมาก สวยมากทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้แคร์ด้วยนะคะ งานสวยๆมาอีกแล้วค่ะคุณพี่ ใครรับรีวิวแจ้งได้ของมีเยอะไหมเนี่ยเธอ
10 กว่าลูก
มา10ก่อนลูก สั่งยังไงพี่จะเอารุ่นนี้ไหมถ้าเอารุ่นเนี้ย รับรีวิวได้แค่ส่งให้ฟรีนะรีวิวไม่มีค่าขนส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นกระสอบใหม่เนี่ยค่าส่งจ่ายปลายทางได้เลยไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณพี่วันนี้เอา หัวผ้า เฮ้ยพูดผิด เสียงเหมือนคนเปิดประตูปะ อ่ะ โชว์เลยละกันอะไรนะเท่าไหร่ 3,000 แต่ว่าต้นทุนน่ะแค่9 บาทนะพี่เพราะว่ารุ่นนี้ได้ประมาณ320ตัวบวกลบเลยค่ะ1กระสอบนะ320ตัวบวกลบนะคะต้นทุนเฉลี่ยแค่9 บาทเท่านั้นค่ะเดี๋ยวแค่ขออนุญาตโชว์หัวผ้าก่อนเลยแล้วกันนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะคุณพี่ กดหัวใจรัวๆกันเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เปิดเสื้อโพลีคาใส่ป้ายส้มให้นะคะ คนรอเยอะมากจริงๆคุณพี่ โอ้โหสวยมาก ลายฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ ยกไป1กระสอบเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะ กระสอบรุ่นนี้นะคะ 45 โลได้ประมาณ 320 ตัวบวกลบได้เลยค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยแค่ตัวละ 9 บาทเท่านั้น พี่ๆเอาไปต่อยอดทำทุนทำกำไรกันได้เลยนะคะ จะเป็นงานรวมเนื้อผ้างานคละไซส์ค่ะพี่ จะเป็นรวมผ้าบางนะ โพลีชีฟองผ้านิ่มผ้าเด้งอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คัดแต่หัวผ้าพอนะทุกคน เพราะ1กระสอบไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้นะคะ โอ้ย นานก็ไม่มา
แล้วก็จะต้องมา
ช่วงเนี้ย บึ้นบึ้น
บึ้นใส่ตรงนี้นะตลอด
รับรีวิวแจ้งได้เลยได้ทุกตัว
ดู สารตัวนี้ดิ
โอ้โห
แบบ
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เออ
เป็นหัวผ้าที่น่ารักมากอ่ะ
เป็นเหมือนแฝดอะแฝดสาม
ผ้าบาง
มันเป็นโพลีชีฟองไงเธอมันเป็น เนี่ยมันไม่มีเซ็ตเสือนี่เธอแยกกัน อาแพทมีเซ็ตไอเนี่ย
ผ้าบางไหมป้าเถอะ ลายดอกลายดอกเซ็ตลายดอก เจรับขอบคุณค่ะ
นี่
เจสวยมาก
นี่ โพลีสวยๆ
พี่ทิติคุณไม่ทัน เจขึ้นก่อนนะคะ เจ คุณเจขึ้นก่อนนะคะเจ ต้นทุน9 บาท พี่ตีลังกาขายก็กำไร บอกเลย
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ขายเป็นกระสอบจ้ากระสอบละ 3,000
ใช่นี่
แต่เฉลี่ยต่อตัวพี่ตัวละ 9 บาท
เอาวางแล้วเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวร้านนี่คือ
นะ 1กระสอบได้ประมาณ320ตัวได้นะคะ เป็นเจ้าของเปิดร้านได้เลยอ่ะว่าง่ายๆเลย ยกไป1ลูกเปิดร้านได้เลยนะคะ ครบยังเถอะ อ๋อนู่นไงเซตเสือใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงนั้นมีลายดอกป่ะพี่เจน ตัวที่2จากข้างล่างอ่ะ เอาลายดอกมาเลย
ไม่ใช่อยู่มันยังไม่เสียงไปร้องเสียง
นี่เอาลายดอก อุ้ยเธอ
ตัวเดียว
สวยมากตัวนี้ พรุ่งนี้ไปรับได้จ้า
เสีย
ถ้าเป็นแขนยาวล้วนไม่มีคุณพี่ จะเป็นรุ่นขาวงานขาวล้วนมีขาวล้วนเนี่ย จะมี 2,900 กับ 3,200 3,200 มันยังนะ
ไม่อยากจะ
พี่ทิติกูล Q2 แต่ลูกค้า confirm แล้วว่ามารับพรุ่งนี้รับเป็นกระสอบใหม่ได้เลยนะคะกระสอบละ 3,000 บาทพี่ต้นทุนเฉลี่ยแค่ตัวละ9 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากพี่จ๋า หมดยัง ใครรับกระสอบใหม่รับได้เลยนะพี่เพราะว่ารุ่นเนี้ย รอนานมากก็ไก่ล้านตัวเลยกว่าจะเข้ามาทีหนึ่งนะคะ นี่จะบอกว่าสวยมากเป็นงานรวมผ้าบางขอคนขายงานแบบรวมวัยวัยผู้ใหญ่นะคะคือจะชอบมากแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยต้นทุนต่ำกำไรดีมีอยู่จริงคุณพี่คัดแค่หัวผ้าก็พอนะแค่บอกเลยเอาสักประมาณ100ตัว150ตัวพอนะพี่นะส่วนหางผ้าน้ำสองอย่าไปคิดค่ะพี่เราได้กำไรตั้งแต่หัวผ้าแล้วนะ หนึ่งลูกเนี่ยประมาณ320ตัวนะ คุณพี่คัดหัวผ้าให้ได้สัก150ตัวนะคะ เอา100ตัวก็พอ100ตัวพอเนาะหัวผ้า อ่ะ320ตัวคัดหัวผ้าสวยๆได้สัก100ตัว เหลืออีกขายตัวเท่าไหร่ดี60บาทได้ 6,000 บาทแล้วค่ะ ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วแต่แค่เชื่อว่าลูกค้าใครขายได้มากกว่านี้นะคะอย่างลูกค้าท่านที่รับรีวิวก็คือเขาขายหัว79นะคะพี่79บาทเนี่ยพี่เขาคัดหัวผ้าได้สัก100ตัวเขาได้ 7,900 บาทแล้วค่ะเขาได้ทุนแล้วเขาได้กำไรแล้วนะส่วนอีก220ตัวพี่เขาไม่คิดเลยเขาขายเซลล์29 39นะคะตัวไหนไม่สวยตัวไหนขึ้นขายแล้วเขาขายไม่ได้นะพี่เขาปัดทิ้งโละทิ้งบริจาคเลยเขาไม่มานั่งคิดนั่งซีเรียสกับพวกหางผ้าน้ำสองนะใครคิดจะขายงานมือสอบพี่มือสอบปะ ใครคิดที่จะขายงานกระสอบจะต้องทำแบบนี้นะคะคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้คัดแต่หัวผ้าได้กำไรพอเลยนะพี่นะโหจะบอกว่า อันนี้เป็นเซตลายเสือสวยมากพี่ ใครที่แบบเจอหัวผ้าลายฉ่ำๆแบบนี้คัดแยกทำกำไรได้อีกนะทุกคน อย่าลืมนะคะหนึ่งกระสอบไม่สามารถขายราคาเดียวกันทั้งหมดได้แค่แนะนำนะคัดหัวผ้าได้สัก100ตัวพอค่ะ ขายตัวละ60-80 บาท พี่ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วนะคะส่วนหางผ้าน้ำสองหรือเป็นงานสายเดี่ยวที่มันติดมากับกระสอบคุณพี่ลดแลกแจกแถมคัดทิ้งคัดขายราคาถูกๆได้เลยนะคะ งานสวยๆเลยพี่โดยรวมงานสะอาดค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยด้วยนะคะ พวกเนี้ยขายได้ดีเลย แล้วมอเตอร์ไซค์ชอบมาตอนแบบเข้าได้เข้าเข็มอะ เนาะ
จังหวะ พูดอยู่นะ
แล้วคือแบบ พอไปเข้าแอปก็จะว่าเสียงมันดังอะ ได้มาพรุ่งนี้งานสายเดี่ยวโชว์ได้ปะ งานสายเดี่ยวตรงนี้ไปไหนละ อุ้ยสวยอะ แดงเขียวนี่สวยจัง
ชิฟอง
เดี๋ยวเอาเซตสีพื้นอยู่ 3,000 กระสอบละ 3,000 ค่ะ 3,000 คุณพี่ประมวล นี่จะบอกเลยว่า สวยนะ ในกระสอบนะคะจะรวมทั้งสีพื้นลวดลายนะคะแขนสั้นแขนยาวแขนกุดสายเดี่ยวคุณพี่ต้องไปเปิดคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่นะใครที่สนใจราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกเลยค่ะต้นทุนเฉลี่ย9 บาทเองลูกละ 3,000 บาทคุณพี่ยกไป1กระสอบคือคุ้มมากๆนะคะได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรใครๆก็ขายได้พี่งานรุ่นนี้45 โลค่ะคุณพี่สารวัตรจุ๊บ
มันแจ๊ะ
45 โลจ้า
ขายหน้ามือสองแล้วเหรอ
มันน่ารักแจ๊ะเลย
เรานี่มาเลย
น้องแจ๊ดคุยกับเขาสิ
อย่าล้อเล่นกับระบบนะ
<laughs>
อย่าล้อเล่นกับระบบนะ
ไม่เอานะพี่
สังคมเตือนนะคะ
สวยมากตัวนี้เป็นชีฟองค่ะผ้าบางเลย มือเก่าไม่เป็นไรเล่นเป็นแต่มือใหม่ไม่ว่าจะเกรดอะไรพี่คัดแต่หัวผ้าพอนะคะเวลาใครไลฟ์แค่ขายแค่ชัดเจนตลอดนะพี่มันอาจจะมีติดสายเดี่ยวนะบางลูกติดเยอะบางลูกติดน้อยนะเราต้องไปคัดไปแยกนะแต่อย่างที่ใครบอกเลยว่าเราคัดหัวผ้าได้100ตัวพี่จ๋าขายตัวละ60 บาทพี่ได้ 6,000 แล้วพี่ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรเท่าตัวแล้วอีกประมาณ220ตัวพี่ลดแลกแจกแถม20 30 10 บาทได้เลยนะคะตัวไหนไม่ชอบไม่สวยไม่ถูกใจพี่คัดบริจาคคัดขายราคาถูกๆได้เลยนะคะ รีวิวคริสต์มาสไปแล้วตอนช่วงบ่ายมาไม่ทันใช่ไหม พรุ่งนี้มาสิช่วงบ่ายๆนะพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆค่ะเปิดคริสต์มาสให้อีกนะคะเปิดทุกวันค่ะคริสต์มาสเปิดทุกวันเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เข้าไปในกลุ่มบ้านเขียวนะ ชีฟองสวยมากแม่รุ่นนี้เขาจะเป็นงานรวมผ้าบางนะเนี่ยสายเดี่ยวน่ารักน่ารักแบบนี้คุณพี่ก็ทำกำไรได้นะบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรพี่เพราะมันต้องเจอทุกกระสอบอยู่แล้วนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเล่นงานรุ่นเนี้ยยังไงก็เจอนะพี่พวกสายเดี่ยวแขนกุดน่ะแต่จะบอกได้เลยว่าขายแค่หัวผ้าก็กำไรแล้วนะคะไม่ต้องคิดอะไรเยอะพี่แต่งานน่ารักค่ะ งานไปได้นะคะ
ทิ้งยังได้เลยลูกค้า
บริจาคก็ได้ บางคนมันไม่ชอบจริงๆพี่แค่เข้าใจนะแต่พี่แถมก็ได้พี่บริจาคก็ได้พี่คัด แถมคัดทิ้งอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยอะถ้าพี่ไม่ชอบจริงๆสายเดี่ยวนะแต่คือมันต้องเจอพี่บางลูกเจอเยอะบางลูกเจอน้อยแค่นั้นเอง เนาะ
บอกว่าไม่มีก็ไม่ได้
จะโกหกลูกค้าอีกถ้าบอกว่าไม่มีน่ะ
มันมี ทุกลูกอ่ะ
โอ้โห ข้างหลังฉ่ำมาก
น่ารัก
เนี่ย สวยๆเลยค่ะ เห็นไหม เป็นงานคละไซส์นะพี่ S M L นะคะ ไม่เกิน XL นะ S M L XL นะพี่นะ ขอเป็นขายงานคละไซส์นะจ๊ะ นี่ รีดแล้วขึ้นไม้แขวนนะยิ่งสวยค่ะ
สายเดียว
เนี่ย สายเดี่ยว
แต่กล้ามแขนกุด เพราะว่าขายไม่ได้ไม่ได้อะพี่
5 บาทก็ได้
<laughs>
5 บาทก็ได้พี่ ขายไม่ได้ไม่ได้ 5 บาทก็ได้
ถึงแม่
เหมือนเธออยู่นะ
ไม่เหรอ
อุ้ยสวย
สวยแหละ
พี่ถ้าเกิดช่วงเรามีอายุหน่อยใส่อย่างเงี้ยน่าจะสวยเนาะ
ช่วงเรา
เรายังวัยรุ่นอยู่ <laughs> สวยอะทุกคนตัวเนี้ย
ตอนนี้เขามีอยู่เหรอ มีตัวสวยไหมพี่นะ โหไม่
เห็นไหม
คัดเอามีเขาเรียก
คัดเอาพี่คัดเอาแต่ตัวสวยๆพอ
โอ้ พี่ลูกนึงเนี่ยเอาพูดง่ายๆนะ300ตัว320ตัวเนี่ย พี่ เอาแค่100ตัวก็ พอแล้วไม่ต้องคิดว่าอุ้ย
ฉันจะต้องขายให้ได้ทุกตัวไม่ได้
ต้องมันไปไม่ได้นะผ้ามือสองที่จะให้ทั้งสักแบบทั้งลูกใช้ได้ทั้งลูกสวยทั้งลูก มันก็มีตัวสวยมากสวยน้อยนะจ๊ะ โอ้สวยแก
ดูดิ
งาน
สวยๆยังอยู่เต็มเลยลูกค้า เจ๊รับพรุ่งนี้เจ๊มาเอา ถ่ายรูปก่อนพรุ่งนี้
ไม่อยากใส่แมสอะสิวขึ้น เจ็บไปหมดเลย
รอก่อน สวยค่ะ 3,000 บาทที่ต้นทุน 9 บาท
5 โมงครึ่งปุ๊บ
ไปเลยอะ
คือปิดไฟเลยอ่ะพี่ คือเหมือนคนปิดไฟอ่ะ
ราคา 3,000 บาทจ้า
น่ารักนะ
มันน่ารักพี่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ลูก
เอามาเลยค่ะ
เสือ
ตัวนั้นก็สวย
ลายเสือลายงู
อันนั้นเอามาที่ใส่ไม้แขวนมาโชว์เลยพี่เจน
คอถ่วง เจองูลายงูคอถ่วงเอ้า นายมาก
ฉกเลยนะงูฉก นี่ คอถ่วงสวยๆเนี่ยพี่จ๋าพนักงานออฟฟิศข้าราชการได้หมดนะพี่นะ โอ้ยสวยอีกแล้วแม่ ให้ดูใกล้ๆ คุ้มนะลูกละ 3,000 ได้งานเกรด A สีบานเย็นสีบานเย็น
โอ้
อันนี้มันในนี่อยู่ในมันต้องไปตัด
เนี่ย ลาย 2K มากเลยอ่ะ
ไม่มันต้องไปตัดใส่
เจ๊เดี๋ยวหนูซื้อแล้วกันลูกนี้ไอตัวนี้ เธอ
โอ้ย
ไปดูที่หยดกัน ผีไม่หลอกเลยอะ
กุ๊กกู
กุ๊กกูก็กลัวอะกุ๊กกูก็กลัวฉันแหละ
กุ๊กกูไม่ออกมา
สวยมาก กุ๊กกูอะกุ๊กกูเถอะ เจอบานเย็นตัวนี้ไปแล้วก็ กุ๊กกูก็เขินนะเนี่ยหัวผ้า
ผ้าเด้งเด้งดึงดึงเลย
ไปมา มุกไปเลี้ยงข้างหลังเลย
แคปนี่แหละ
แคปนี่เหรอ งั้นรอโชว์แป๊บนึง
เจนสวย
นี่
มืดแล้ว
เธอฝากอ่านหน่อยสิ
ปิดไฟแล้ว
อ่ะไป
ไปดูธี่หยดวันไหนชวนด้วยนะเจ้
ใคร เจ้เอาจริงเหรอเจ้
ตัวนี้น่ารักอะเพิ่งเห็น
เจ้ไปดูจริงเหรอ
เจ้รู้ไหมว่า จะ
จะเท่ากับ
เจ้
มานานแล้วนะ
ไม่ เจ้มีตั๋วฟรีเปล่า
จะไม่ได้ไปสักทีจนจะออกโรงแล้วเจ้ นี่ มันเป็นลายเสือเสือนะพี่เสือ
แสดงว่าไม่แล้ว
อืม
เสร็จอยู่
กำลังหาตั๋วฟรีอยู่เจ้ไม่รู้หมดอายุหรือยังที่มีอ่ะเดี๋ยวได้เนี่ยเธอเข้าไปดูเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผ้ามันลื่นไงเป็นผ้าลื่นๆมันเลยไหล
โอ้โหเนี่ย
ชีฟองเลย
หัวผ้ายังมีอีกนะเนี่ยพี่
โอ้ย เนี่ยชีฟองค่ะเห็นไหม
เจ๊นะเขาเอี่ยวอะไรไปเนี่ย
สวยนะ อุ้ย
ล่างนะ
นายมากเลยอ่ะ
เออผู้ดีเนาะ
โอ้ชีฟอง
ติดผู้ดีเลย
ชีฟองชีฟอง
เจ้มาเอานะเลพรุ่งนี้ถ่ายรูปนะเธอให้ที่นี่ เสื้อคลุม
เนี่ย แขนกุด
ราคา 3,000 บาทจ้า
อุ้ยเนี่ยน่ารัก
พี่เจนดูจบแล้วมั้ง
ยัง
พี่เจน
ให้ spoil เปล่า
ทำไม
เนี่ย
ต้องจ้ะ
ดูจบอะ
เนี่ยพี่สวยมากเลย มันมืดอ่ะพี่ไม่เห็นอ่ะ งั้นเห็นแบบ เนี่ยน่ารัก
ไม่ซัดเนาะ
ชีฟอง
เนี่ยชีฟอง เจ๊อ่านว่าอะไรไปอ่านเจ๊ดิ
ชีฟอง ไปรับผ้าร่มด้วยอ๋อพรุ่งนี้มารับผ้าร่มด้วยผ้าร่มสองอันนี้หนึ่ง
เป็น3 ไป
รวมสามลูกค่ะ
ไมแคปเลย
ผ้า ร่มเจสอง
ใครจะเอา ลูกใหม่ แคปมาเลยจ้า
ที่หนูใส่มันเป็นอย่างนี้นะพี่
แม่มุกก็จะประมาณนี้แหละพี่
หนูใส่หนูเหมือนแม่หนูมาก เหมือนมาก
ยายเมย์
นึกว่าก๊อปปี้
<laughs> แต่ยายเมย์เขาขาวนะว่าไม่ได้นะ
เอาฉันผิวเหมือนพ่อ
ไม่อะเขาน่าจะหยิบผิด
พี่ดูดิ
เอาเรื่องจริงกับล้อเล่นอีกอะ
พี่
เอออะไรอ่ะ
อ๋อหล่นละเธอ
โอ้ย
ใครรอเสื้อโพลีคละไซส์เกรด A ป้ายส้มให้รีบสั่งรีบซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าของลงสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ แบบนี้นะคะอุ้ยไม่ได้มุก
อะไรอ่ะ
ของลงสดๆ ใหม่ๆ เลยจ้า นี่เอ้ยเอาไปแคปตรงไลน์ดิ
หวาน
มันจะปิดไลน์ไงดู อืม
แคปหน้าจอกันเข้ามาได้เลยจ้า 3,000 บาทต้นทุน 9 บาทเท่านั้นนะคะ